สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดมาอัปเดตอีกแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ ปิดระบบการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกันชั่วคราว ทางกระทรวงการคลังนะครับ ขออภัยในความผิดพลาดในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิด -19 นะครับจำนวน 5,000 บาทนะครับ เหตุคนทะลักกว่า 20 ล้านคนในเวลา 5 นาทีแรกนะครับ จำเป็นต้องปิดระบบการลงทะเบียนแบบชั่วคราว คาดว่านะครับจะเริ่มลงทะเบียนได้หลังจากเที่ยงคืนนี้ครับ นายลวรณแสงสนิทนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่านะครับ ตามที่ได้เริ่มเปิดลงทะเบียนการรับสิทธิ์ตามมาตรการการเยียวยา 5,000 บาทนะครับ 3 เดือน เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 28 มีนาคม 2563 และได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลาม โดยก่อนเปิดลงทะเบียนนะครับมีประชาชนรอลงทะเบียนที่ www.เราไม่ทิ้งกัน.com กว่า 2 ล้านคนนะครับ และในช่วง 5 นาทีแรกของการลงทะเบียน มีผู้เข้า มาลงทะเบียนมากถึง 20 ล้านคนเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนสูงกว่าที่คาดการไว้อย่างมากและเกินกว่าที่ระบบจะรองรับได้ ทางธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบ จำเป็นต้องปิดระบบเพื่อการลงทะเบียนชั่วคราว กระทรวงการคลังจึงขออภัยในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นดังกล่าว ทั้งนี้นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับได้เร่งประสานงานกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนเพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนนะครับและคาดว่าระบบจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ใหม่นะครับในเวลาเที่ยงคืนของคืนนี้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับขอความร่วมมือประชาชนโปรดทยอยกัน นะครับลงทะเบียนเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดปัญหานะครับ ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกและเน้นย้ำว่านะครับการขอรับสิทธิ์ ตามมาตรการนี้ไม่ใช่วิธีการมาก่อนได้ก่อนนะครับประชาชนทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 นะครับและคุณสมบัติครบถ้วน ตามหลักเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลทุกคนอย่างแน่นอน สวัสดีครับมีข่าวล่าสุดเข้ามาอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ชาวเน็ตแนะกรอกแบบนี้กด ตรงรหัสไปรษณีย์ใหม่ลงทะเบียนผ่านฉลุย ชาวเน็ตนะครับแนะวิธีการกรอกแบบนี้นะครับการลงทะเบียน จะผ่านฉลุยเลยนะครับแนะนำให้กดตรงรหัสไปรษณีย์ใหม่ เพื่อให้ระบบโหลดใหม่แล้วจะลงทะเบียนผ่านนะครับ เมื่อวันที่ 28 มีนาคมก็คือวันนี้นะครับหลังจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเกิดล่มขึ้นมานะครับตั้งแต่เริ่มให้ประชาชนลงทะเบียนไป เพื่อรับเงิน 5,000 บาท ปรากฏว่านะครับมีคนสมัครได้สำเร็จนะครับเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว ระบบจะแจ้งว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียน ของท่านเรียบร้อยแล้วโปรด รอการแจ้งเตือนนะครับยืนยันผลทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หลังตรวจสอบให้ข้อมูลเสร็จสิ้น นอกจากนี้นะครับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านนะครับยังแชร์ประสบการณ์ว่า ได้แล้วใครติดปัญหาตรงการเลือกตำบล อำเภอให้พยายามกดตรงรหัสไปรษณีย์ใหม่ๆนะครับก็คือกดหลายๆครั้งนะครับเพื่อให้มันโหลดนะคะหรือกดยืนยันล่างสุดไปเลยค่ะมันจะเด้งขึ้นให้แล้วตรงตำบลไปรษณีย์จะลงได้ค่ะยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับชี้ว่าตอนนี้นะครับทางกรุงไทยนั้นเร่งแก้ปัญหาการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับที่ลงไม่ได้ในตอนนี้นะครับแนะว่าประชาชนทยอยกันลงวันอื่นๆบ้างนะครับ นายชาญกฤษเดชวิทักษ์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ นายกรัฐมนตรีนะครับ ปฏิบัติหน้าที่งานกระทรวงการคลังเปิดเผยกรณีที่กระทรวงการคลัง เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทในเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับ 28 มีนาคมแล้วเกิดปัญหาการเข้าเว็บเพื่อลงทะเบียนไม่ได้ ว่าธนาคารกรุงไทยนะครับน่าจะพบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเชื่อว่าพยายามหาทางแก้ไขเช่นเดียวกับ โครงการชิมช็อปใช้ที่เคยประสบปัญหาหลังจากเปิดลงทะเบียนเช่นกันนะครับซึ่ง หลังจากนั้นนะครับผู้ดูแลระบบก็แก้ไขปัญหาได้นะครับเชื่อว่าที่ระบบไม่เสถียรเกิดจากสาเหตุที่ประชาชนออกันเข้ามาเพื่อลงทะเบียนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับก็ชี้แจงแล้วว่ามาตรการดังกล่าวไม่เหมือนกับโครงการชิมช็อปใช้ที่ใครมาก่อนได้ก่อนแต่มาตรการดังกล่าวพิจารณาตามคุณสมบัติผู้ที่ได้รับ ผลกระทบจากโควิด -19 การแพร่ระบาดนะครับ และการลงทะเบียนไม่ได้จำกัดเวลา 24 ชั่วโมงฉะนั้นจึงขอให้คนไทยนะครับเข้าใจและไม่ต้องรีบเร่งเข้ามาลงทะเบียนภายในวันเดียวนะครับนายชาญกฤษได้กล่าวไว้ครับผม สวัสดีครับ มีข่าวล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ได้แน่ 2 ขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท เริ่ม 28 มีนานี้ 6 โมงเย็น มาดูกันเลยครับ มาตรการการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลังประกาศใช้พรกฉุกเฉิน มีผลเมื่อวันที่ 26 มีนาคม ด้วยการมอบเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาท ต่อเดือนเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาท เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน 2563 สำหรับหลักเกณฑ์นะครับ การรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนนะครับ มีหลักเกณฑ์ดังนี้ครับ ลงทะเบียนออนไลน์นะครับ เราจะต้องลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มีเว็บไซต์ปลอมมากถึง 44 เว็บไซต์เลยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ คือ www.เราไม่ทิ้งกัน .com หลักการที่ 2 นะครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาของธนาคารนะครับ หลักการที่ 3 เปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2563 ก็คือวันนี้ครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัตินะครับ การรับเงิน 5,000 บาท มีอยู่ 5 กลุ่มด้วยกันนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านคนนะครับ 1. จะเป็นแรงงาน 2. จะเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ 3. จะเป็นอาชีพอิสระ 4. ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ ตามมาตรา 33 4. ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 5. มีอายุ 18 ปีขึ้นไปครับ ด้านหลักฐานนะครับที่ใช้ในการลงทะเบียนมีดังนี้ครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิ่งที่ 2 จะเป็นข้อมูลการประกอบอาชีพ 3. ข้อมูลบริษัท นายจ้าง กรณีมีนายจ้างนะครับ และ 4. ข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนครับ มากันต่อนะครับ จะเป็นการจ่ายเงินและจะโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ใน 2 ช่องทางนี้นะครับ ช่องทางที่ 1 บัญชีพร้อมเพย์นะครับของธนาคารใดก็ได้ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งสามารถสมัครผ่านทางตู้ ATM หรือแอปพลิเคชันบนมือถือของแต่ละธนาคารครับ ช่องทางที่ 2 จะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่มีอยู่เดิมแล้วโดยที่ชื่อและนามสกุลนะครับของเจ้าของบัญชีต้องตรงกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียนนะครับ และมีข้อสำคัญที่ต้องจำไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่ที่สาขาครับผม ขณะที่นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้ระบุไว้ว่า ระบบนะครับจะสามารถดำเนินการให้เงิน จ่าย เพื่อเยียวยานะครับเข้าบัญชีของท่านได้ภายใน 7 วันนะครับ 7 วันทำการซึ่งเป็น 7 วันทำการ เร็วที่สุดนะครับ อย่างไรก็ดีมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้ครอบคลุมนะครับ ผู้ได้รับผลกระทบทุกคน ดังนั้นหากผู้ลงทะเบียนนะครับ และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ มีจำนวนมากกว่า 3 ล้านคนนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็พร้อมจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาในการจัดสรรงบประมาณนะครับ เพิ่มเติมต่อไป หากไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะครับ ขอความร่วมมือให้ ขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ชิด ในการช่วยเหลือการลงทะเบียนออนไลน์ได้ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 02-111-1144 ครับผม